ดาวเทียมล่าพิฆาต อาวุธอวกาศ จากภาพยนตร์สู่เรื่องจริง ในภาพยนตร์เรื่อง Geostorm ที่ฉายในปี 2016 เล่าเรื่องราวของดาวเทียมนานาชาติที่ชื่อว่าโทโมสเฟียร์ที่เหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์หัวกะทิทั่วโลกร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมสภาพภูมิอากาศของโลก แต่มันก็ดันไปเข้าตาผู้ก่อการร้ายอัจฉริยะที่ดันหาช่องทางเจาะระบบเข้าไปเปลี่ยนแปลงมันให้กลายเป็นอาวุธสร้างความหายนะได้ทั้งโลก ดาวเทียมสามารถรวบรวมความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำปฏิกิริยาบางประการ แล้วก็ยิงลำแสงขนาดมหึมาลงมาทำลายอะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ และในภาพยนตร์เรื่อง Avenger Age of Ultron ที่ฉายในปี 2015 โทนี่ สตาร์กได้ประดิษฐ์ดาวเทียมที่ชื่อว่าเวโรนิก้าไม่ได้มีเอาไว้เพียงแค่สื่อสารเพียงอย่างเดียว แต่ผลิตเอาไว้เพื่อเป็นชุดเกราะยักษ์เอาไว้สู้กับฮักโดยเฉพาะ พอใส่ชุดเกราะนี้เข้าไปแล้ว ร่างกายก็จะใหญ่โต เมื่อสู้กับฮักพอมีชิ้นส่วนไหนพังก็สามารถเรียงชิ้นส่วนอะไรมาจากดาวเทียมเอามาเสริมได้ตลอดเวลาครับ แถมยังมีอะไรเหลือเฟืออีกด้วย ซึ่งไอตอนที่เราดูหนังนั้นก็รู้สึกว่าอาวุธจากอวกาศของทั้งสองเรื่องนั้นมันเหมือนว่าจะเป็นเรื่องของอนาคต แต่แท้จริงแล้วมนุษย์เราสามารถผลิตอาวุธทำลายล้างสูง แล้วเอาไปลอยไว้ในอวกาศได้ตั้งนานแล้วครับ ซึ่งเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจาก scoop นี้ได้เลยครับ นับตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดปรมาณูลูกแรกที่ฮิโรชิมาที่ชื่อว่า Little Boy ในวันที่ 6 สิงหาคม คศ 1954 และลูกที่ 2 ที่เมืองนางาซากิบนเกาะคิวชูที่ชื่อว่า Fat Boy วันที่ 8 สิงหาคม คศ 1945 โลกก็ได้รู้จักอาวุธมหาปลัยที่รุนแรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนหน้าไหนก็ตาม ต่างก็สะพรึงกลัวต่ออานุภาพของระเบิดการทำลายล้างสูงนี้ แต่กระนั้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองเหล่าประเทศมหาอำนาจก็พากันตั้งหน้าตั้งตาคิดค้นระเบิดปรมาณูรวมถึงอาวุธทำลายล้างสูงขึ้นมาจำนวนมาก เพื่อเป็นหลักประกันของสันติภาพโลกและความมั่นคงของประเทศตนเอง นี่คือแนวคิดอาวุธเพื่อสันติภาพ และโลกก็ถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วมหาอำนาจ ฝ่ายเสรีนิยมนำโดยสหรัฐอเมริกา และฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียต ทั้งสองฝ่ายต่างก็แข่งขันกันหาเพื่อนพ้อง ด้านการข่าว การผลิตอาวุธร้ายแรง รวมถึงด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและอวกาศ เราเรียกช่วงเวลานี้ว่า สงครามเย็น ในช่วงนี้มีอาวุธอยู่ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 60 ถือว่าเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพ และมีอานุภาพในการทำลายที่สูงมาก แถมมันยังออกไปอยู่นอกโลกลอยอยู่ในวงโคจรของเราอีกด้วย ซึ่งในระยะศตวรรษที่ 1960 การแข่งขันกันของประเทศมหาอำนาจขั้วตรงข้ามสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตรัสเซียได้ขยายออกไปสู่อวกาศ และในช่วงปีศตวรรษที่ 1967 สหภาพโซเวียตรัสเซียก็ได้มีเซอร์ไพรส์ใหญ่ส่งดาวเทียมล่าพิฆาตซึ่งอยู่ในชุดดาวเทียมคอสมอสขึ้นสู่อวกาศ หลังจากที่เคยเซอร์ไพรส์สหรัฐอเมริกามาแล้วหลายต่อหลายครั้งกับความสำเร็จในอวกาศก่อนหน้าสหรัฐอเมริกา ความพิเศษของดาวเทียมล่าพิฆาตจะทำงานในระบบทำลายตัวเอง โดยที่มันจะเดินทางไปในอวกาศตามวงโคจรของโลกเพื่อเข้าไปใกล้ดาวเทียมเป้าหมาย จากนั้นมันจะระเบิดทำลายตัวเอง ด้วยแรงระเบิดจะทำให้ชิ้นส่วนของดาวเทียมล่าพิฆาตจะไปทำลายดาวเทียมเป้าหมายจนพังยับเยิน นั่นก็หมายความว่าด้านการสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของโลกยุคใหม่ เป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของสงครามจะถูกทำลายลงไปด้วย ประเทศฝ่ายตรงกันข้ามก็ไม่ต่างกับอะไรที่คนตาบอดหูหนวก หรือเป็นอัมพาต และท้ายที่สุดประเทศฝ่ายตรงกันข้ามก็จะถูกทำลายล้างได้ง่ายๆ ยิ่งกว่าปอกล้วยเข้าปากซะอีกครับ ยังไม่พอนะครับ สหภาพโซเวียตรัสเซียยังได้ทดลองอาวุธอีกแบบหนึ่งคือ ระบบทิ้งระเบิดจากวงโคจรบางส่วนในอวกาศ ซึ่งมีชื่อย่อว่า FOBS ระเบิดอวกาศชนิดนี้เมื่อส่งขึ้นไปโคจรในอวกาศเพียงบางส่วนของวงโคจร ก็สามารถยิงจรวดถอยหลังให้ระเบิดอวกาศลูกนี้พุ่งลงเข้าสู่เป้าหมายขนาดใหญ่บนพื้นโลกที่ไหนก็ได้ จุดไหนก็ได้ ที่สำคัญคือแม่นยำราวกับจับวาง รับรองได้เลยว่าไม่มีทางป้องกันได้ทันเวลาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ยังไม่เคยมีการรายงานว่าสหภาพโซเวียตรัสเซียได้เคยใช้อาวุธจากอวกาศทั้งสองชิ้นนี้แล้วหรือไม่ แต่กระนั้นอาวุธจากอวกาศของรัสเซียทั้งสองชิ้นนี้ก็ยังมีความน่ากลัวมากที่สุดชิ้นหนึ่งที่มนุษย์เคยสร้าง เห็นอย่างนี้แล้วนะครับ การใช้อาวุธจากดาวเทียมจากภาพยนตร์ที่เห็นในตอนต้นเรื่อง มันก็เป็นเรื่องที่สามารถเป็นไปได้แล้วนะครับ และมันก็ไม่ยากเกินไปที่มนุษย์เราจะสร้างให้เหมือนกับในหนัง ซึ่งเราเองก็ไม่แน่ใจว่าในปัจจุบันนี้ ดาวเทียมแต่ละดวงที่ลอยไปลอยมาบนท้องฟ้า ดวงไหนจะติดอาวุธร้ายแรงแบบในหนังบ้าง ก็หวังว่าจะไม่มีประเทศไหนใช้มัน และไม่มีประเทศไหนเป็นเหยื่อของสงครามจากอาวุธอวกาศนะครับ และท้ายที่สุดนี้ไม่น่าเชื่อว่าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั้นเป็นเรื่องของความขัดแย้งและสงคราม การประหัตประหารซึ่งกันและกัน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คงจะมีอาวุธที่มีความร้ายแรงมากขึ้นกว่าเดิม เราไม่รู้หรอกครับว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 เราจะใช้อะไรเป็นอาวุธในการสู้รบกัน หรืออาวุธชนิดไหนจะมีความรุนแรงที่สุด แต่สิ่งที่เราสามารถคาดเดาได้ก็คือ ในสงครามโลกครั้งที่ 4 เราจะใช้เพียงไม้และก้อนหินในการรบกันเท่านั้นเอง ครั้งต่อไป scoop จากช่อง Super Review Channel จะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น ก็ขอให้ติดตามรับชมนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ